ผู้รู้จุติและอุบัติ พระพุทธภาษิต จุติงโยเวติ ขออภัยจุติง โยเวดิสัตตานัง อุปปัต ตินจะสัพพโส อสัตตังสุขตังบุตทังตมหังบรูมิบรามนัง ยสะคติง นะชานันติเดวาคันทัพบะมานุสา ขีนาสวังอรหันตัง ตมหังบรูมิบรามนัง แปลความว่า ผู้ใดรู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลายโดยประการทั้งปวง เราเรียกผู้นั้นว่า ซึ่งไม่คล้องไปดีแล้ว รู้แล้วว่าเป็นพราหมณ์ เทวาคนธรรพ์และมนุษย์ ย่อมไม่รู้คติของผู้ใด เราเรียก ผู้นั้นซึ่งสิ้นอาสวะแล้วไกลจากกิเลสว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความ การรู้จุติ คือการ เคลื่อนจากภพหนึ่ง และอุบัติคือการไปปรากฏเกิดขึ้น ในอีกภพหนึ่ง เป็นเรื่องท่านผู้ได้ ญาณอย่างหนึ่งซึ่งเรียกว่าจุตูปปาตญาณหรือทิพจักษุอันบริสุทธิ์ยิ่ง คราวหนึ่งพระมหากัสสปเถระนั่งพิจารณาดูสัตว์ทั้งหลายซึ่งจุติและอุบัติอยู่ในที่ต่างๆเป็นต้น บนบกในน้ำ พระศาสดาทรงทราบจึงตรัสห้ามว่า อันนั้นไม่ใช่วิสัยของท่าน แต่เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย การรู้จุติปฏิสนธิหรืออุบัติแห่งสัตว์ทั้งหลายเป็นวิชาหนึ่งในสาม ที่พระบรมศาสดาได้ทรงบรรลุในคืนตรัสรู้ ญาณสามนั้นคือ หนึ่ง ปุพเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติหนหลังได้ถอยหลังไปไม่มีกำหนด สอง จุตูปปาตญาณการรู้จุติและอุบัติแห่งสัตว์ทั้งหลายตามกำลังแห่งกรรมของตนของตน สาม อาสวัคยญาณความรู้อันทำให้สิ้นอาสวะ ได้แก่ความรู้อย่างได้แก่ความหยั่งรู้ในปฏิจจสมุปบาท และอริยสัจโดยแจ่มแจ้ง บุคคลผู้รู้อย่างนี้ย่อมไม่ข้องในตัณหาเป็นผู้ไปดีคือไปสู่พระนิพพาน อันหนึ่งใครก็ไม่อาจทราบคติของท่านผู้เช่นนั้นได้ ท่านผู้เช่นนั้นแหละพระศาสดาตรัสว่าเป็นพราหมณ์ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระวังคีสเถระ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระวังคีสเถระ พราหมณ์คนหนึ่งในกรุงราชคฤห์ชื่อวังคีสะ มีความรู้เรื่องเคาะกะโหลกศีรษะคนที่ตายแล้ว เมื่อเขาเคาะดูจะรู้ได้ว่าคนนี้ไปเกิดในนรกคนนี้ไปเกิดในเดรัจฉานเป็นต้น พวกพราหมณ์ด้วยกันจึงพาเขาเที่ยว พาเขาไปเที่ยวหากิน โดยการเคาะกะโหลกศีรษะของคนที่ตายแล้ว จนกระทั่งไปถึงเมืองสาวัตถี ได้พบอริยสาวกศิษย์ของพระศาสดา พราหมณ์พวกนั้นกล่าวอวดอ้างอานุภาพของวังคีสะ ส่วนอริยสาวกกล่าวอวดอ้างอานุภาพของพระศาสดา เมื่อไม่อาจให้ยินยอมกันได้ พาวังคีสพราหมณ์นั้นไปสู่เชตวันวิหาร พระตถาคตเจ้ารับสั่งให้นำกะโหลกศีรษะของคนห้าจำพวกมา คือของคนที่เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในนรก ในมนุษยโลก เทวโลก และศีรษะของพระขีณาสพ พราหมณ์วังคีสะเคาะแล้วรู้ได้สี่ชนิด ส่วนกะโหลกของพระขีณาสพวังคีสะไม่รู้ จึงทูลถามพระศาสดาว่าทรงทราบหรือ เราทราบพระตรัสตอบ ท่านทราบได้อย่างไร เรารู้ด้วยมนต์ โปรดประทานมนต์อย่างนี้ให้ข้าพเจ้าบ้าง เราให้แก่คนที่ไม่บวชไม่ได้ พระตรัสบอก วังคีสะยอมบวช พระทศพลทรงประทานพระกรรมฐานคืออาการสามสิบสองให้บริกรรมภาวนา จนได้บรรลุอรหัตผลภายในสองสามวัน ฝ่ายเพื่อนพราหมณ์ด้วยกันมาถามว่า ท่านเรียนมนต์สำเร็จแล้วหรือ หากสำเร็จขอให้สึกไปหากินกันอย่างเดิม พระวังคีสะตอบว่า ท่านไม่ควรไปเสียแล้ว ท่านได้รู้ธรรมอันไม่ต้องไปเสียแล้ว ภิกษุทั้งหลายได้ยินดังนั้นจึงกราบทูลพระศาสดาว่า พระวังคีสะพูดอวดมรรคอวดผล พระทศพลตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุตรของเราพูดจริง บุตรของเราฉลาดในจุติและปฏิสนธิแล้ว ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า จุติงโยเวดิสัตตานังเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น